โอ้โห เรียบร้อย <laughs> โอ้ ดับเลย โอ้ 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 ไม่ธรรมดานะนี่ โอ้โห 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 นี่ เป็นไง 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 <laughs> สวัสดีครับ คลิปนี้เราอยู่ที่อำเภอบัวเชดครับ มาชมทีมงานต่อเพิ่มทรัพย์ โอ้ งานเที่ยวครับ ทีมงานนี้เขาวิ่งแต่งานเที่ยวเลย โอ้ ทางออกดูครับ เละหมดแล้วครับ รอดไหม โอ้โห นุ่มน่วมเลย วันนี้มาติดชายแดนเลย ตามกันมาอีกสองคันครับ เสี่ยหนึ่ง มาดูราวไฟแถวอำเภอบัวเชด 1 อาทิตย์มาครั้งหนึ่งครับ มาชมทีมงานใหญ่ ไปผิดทางระวังตกหลุมเด้อ โดเรมอน รอมาแต่ไกลครับ ตัวท็อปบัวเชดนะนี่ เฮ้ย ระวังตกหลุมเนอะ โอ้โห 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 เดี๋ยวติ๊กเกอร์ก่อน โอ้ ไปไวมาไวนะ สวัสดีครับ โอ้ ทุกวันนี้กินนมเหรอ โอ้ เอาติ๊กเกอร์ ไป ด่วนนะจ๊ะ นี่ เดก้า ดูทางครับ แหม จะมีช็อตเด็ดให้ชมไหมวันนี้เนี่ย โอ้โห ปีนร่อง ปีนร่อง โอ้โห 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 ฤดูกาลแรกก็ประมาณนี้ครับ ทางก็จะนุ่มๆ หน่อย มาแล้วครับ มาแบบนิ่มๆ รอดไหม แหม ค่อมร่องอีก โอ้โห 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 เรียบร้อย <laughs> โอ้ ดับเลย เกมได้ไงเนี่ย ถอย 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 โอ้ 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 ไม่ธรรมดานะนี่ โอ้โห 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 นี่ เป็นไง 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 <laughs> รถอู่นี้เขาแรงอยู่แล้วครับ อู่อีสานใต้ เอาไม่อยู่ครับ หลุมแค่นี้ หลุมแค่นี้เอาคันนี้ไม่อยู่หรอก <laughs> ดูครับ ย่ำไปย่ำมาเยอะ เริ่มจะเละแล้ว <laughs> เอา มาชมคุณปู่ครับ รถเสี่ยเต๊ะขับโดยอาจารย์สาครับ เสี่ยเต๊ะก็ขับแมคโครครับวันนี้ คันนี้จะเกมหรือเปล่า สายควัน คุณปู่สายควันครับ โอ้โห ควันโหดจริงๆ ครับ ทั้งควันทั้งฝุ่นละ นี่ เสี่ยแม็กครับ แตรลั่นจริงๆ มาชมไฮเทคครับ รถประจำทีมงานเลยคันนี้ มาชมทีเด็ดเสี่ยแม็กครับ 7E บ้าพลังครับคันนี้ โอ้โห สายควัน ชมกันต่อคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ